สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนมาเด้อค่ะสาวสาวบ่สบายเด้อค่ะเด้อ สาวสาวก็เลยได้ไปหาหมอเพิ่งมาก็เลยมาแจ้งให้พี่น้องทราบว่าสาวสาวเป็นไข้หวัดนะคะ ก็เลยมากินขนม เอ่อ ครัวซองด้วยกันเนาะ สาวสาวก็จะกินครัวซองกับอ่านี่ค่ะมาอร่อยเหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนที่ว่าเราบ่บ่ทานข้าวเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนอาหารมั่งเนาะ โอเคค่ะ มาค่ะกินขนมด้วยกันตอนเช้าๆค่ะ นมมะลิ เสียงไปเบิดแล้วพี่น้องมาค่ะ บ่แม่นอุปสรรค มีอ่า เค้กด้วยค่ะ เค้กเอ่อ ให้ชม โรสพุดดิ้งค่ะมันไม่ใช่โรสช็อกโกแลตโรส หรือว่าขนมปังช็อกโกแลต มานะคะเสียงสาวสาแหบนี่เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อาสิบ่เจือเจียวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเปลี่ยน ดูแลสุขภาพนะคะ ชอบกินอืม เออ <coughs> นมมะลิค่ะนมมะลิขนมปัง จะอร่อยมาก ขอโทษเด้อค่ะ จับคือเอา กินเผ็ดบ่ทันได้ได้จ้ะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าไปหาหมอมาเพิ่นว่างดเผ็ดก่อน เพิ่นก็บ่ห้ามดอกว่า ก็บอกแค่ว่า เลี่ยงเอา เฮากินนี่ซะก่อนค่ะ อร่อยมาก อืม กินนี่พี่น้องเบิ่งจะคำกันเด้อค่ะ ดื่มกาแฟก่อน ขออนุญาตใส่ซ้อน อันนี้เด้อค่ะ ชมทานพี่น้องเบิ่งจักซ้อนก่อนเด้อพี่น้อง มาคุยกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ กินของหวานคุยกันเนาะค่ะเนาะ เนื้อครีมอร่อยมาก อืม น้ำหวาน เอาละเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวสากินขนมหวานเด้อค่ะ บ่ได้กินข้าวให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ ฝากอย่าฟ้าวอย่าทิ้งอย่าปากันเด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า